เนี่ยค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะแกงคั่วที่หอยแมลงภู่ซื้อมาจากหลาด ลองชิมแล้วหรอยของแก ไม่สาบ ไม่เค็ม ไม่คาว ไม่พรุย แล้วเราก็จะแกงกับใบชะพลูเนี่ยค่ะ เริ่มด้วยน้ำที่หัวหาง แล้วใช้แกงที่เนี่ยค่ะ แกงที่ร้านเรา แกงที่เครื่องแกงร้านเรา เราจะเอาดีปลีแห้ง บ่ดีปลีสดนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ไปเลย สนใจสั่งได้เพจเครื่องแกงป้าพิศนอกท่า ก็ตามด้วยเคย เคยร้านเราก็หรอย น้ำชุบได้แกงได้ใส่ไปเลย แป้งหวานแต๊ดหนึ่ง น้ำตาลทรายนิดหนึ่ง ให้ละลาย ว่างเราเนี่ย เหตุผลของการขายคือวิดีโอ ว่างเราอีถ่ายหน้าน้ำที่มันก็เดือดแล้ว เนี่ยน้ำแกงเดือดแล้วก็ใส่หอยแมลงภู่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวแม่หอยแมลงภู่นั่นคือเขาลวกสุกมาดีแล้วนะคะ เราก็เลยใส่ไม่นาน แล้วก็ใส่ใบชะพลูเนี่ยค่ะ พอหอยแมลงภู่สุกได้ทีก็ใส่หัวที่ ใบชะพลู ก็ใบกรูดค่ะ เดี๋ยวรอจนเดือดแล้วก็เป็นอันเสร็จ เนี่ยค่ะ เป็นอันเสร็จ คั่วที่ใบชะพลู ใบชะพลูมันต้องแกงกับปู แกงกับหอยแมลงภู่ หอยแครง ต้องมันหรอย คือใบชะพลูมันหอมของมันอยู่แล้ว ในน่ากินเทียนี้ ก็ปอกมาเรียบร้อย เจ้านี้ทำเรียม บางเจ้าทำไม่เรียม แต่เจ้านี้ทำเรียม เราขอชิมเขาแล้ว รับรองเลยหรอย ในเทียนี้ เนื้อแดงแปรบ เอาน้ำที่มันๆ เนี่ย อย่าลืมแกงที่ น้ำที่ต้องมันต้องข้น ต่อหรอยอะ